จับไว้ จับไว้
จับอะไรกูอะ
เรียบร้อย
ขึ้นมานะครับนั่นเป็น
ใช่ครับ
คติของ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ
เด็กกทนะ ใช่ครับเด็กกทม มันคือยกเมาส์ยกเมาส์ยกเมาส์ขึ้นยกเมาส์
ขึ้นขึ้นมาหน่อยครับ ขึ้นมาหน่อย
ยกเมาส์ยกเมาส์ไปแล้ว
สวัสดีครับว้าว สงสัยหัวจะฟาดแรงไปนะครับ สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับ อยู่ไหนครับเนี่ย <chuckles> ทำ spacebar โอเค ไปครับ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับเอ่อคุณคารุครับทำอะไรครับ
งัดครับ งัด
คารุครับคารุครับ เอ่อผม ผมลุกไม่ได้ครับ
อ๋อ
ผมกดปุ่ม play dead ไปแล้วผมลุกไม่ได้ครับ โอเค ผมลุกได้แล้วครับผมครับ
สวัสดีครับ
แล้วโอ้ยด่านนี้เราเล่นไปแล้วหรือเปล่าด่านด่านด่าน
กระเพรานะครับทุกคนครับทุกคน ทุกคนครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอ่มเดี๋ยวเราจะวางไม้นะครับ
ด่านนี้
พร้อมสามารถดึงได้ครับภายในห้าหกเก้าสิบ ไปครับ เดี๋ยวเราก็หมุนกันใหม่นะครับ
ผมมีความเชื่อ
แล้วเดินรวบเตี้ยมเลยไง
มันมันไม่ควรยากอะไรขนาดนี้นะครับกับการแค่หมุนคาราเพานะครับ เอ่อเข้าเข้าไปหน่อยนะครับคุณหินนะหินครับ เข้าไปหน่อย หินครับ ไม่ใช่ตัวกับผมนะครับ หมายถึงหินนะครับ ไฟโนโฮ
ไปเลย
คือมันติด ผมไปได้ยังไงกันนะครับ ติดตัวผมไปได้ยังไงกัน เราต้องเล่นกันอย่างมีอารยธรรมนะครับ ทุกคนครับ
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้ช่วยด้วยนะพระเจ้าครับพระเจ้า
เราต้อง
สวัสดีครับเพื่อนๆ
โอ้ย
แล้ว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 หน้าแล้วหน้าไอหมาสีน้ำตาลตัวนั้นครับ มันโผล่มาแค่หน้านะครับ ตรงรูกำแพง
เออเออขึ้นขึ้น เออนะ เฮ้ยเออเออ เฮ้ยเออ
ไปครับไปกันดีกว่านะครับเพื่อน
โอ้ โอเคผมขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วอย่าอย่า
โอ้โหแตงแตงกิ้วฮู้อู้วะการการการครับจับไว้ครับ
ๆว้าว
การจับไว้ จับเอาไว้นะ
จะไม่อยู่ครับจะไม่อยู่ครับ
อย่าท้อถอย อย่าได้ท้อถอย
เพื่อน ผมมาช่วย
เรากำลังเราจะเหวี่ยงขึ้นไปครับ
ผมมาอึ
เราจะ เราจะเหวี่ยงขึ้นไป
เอ้ยเออเออสวิงสวิงตัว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 แล้วก็สวิงตัวแล้วก็ สวิงตัวแล้วก็ สวิงตัวว่า
ควายแล้วมันจะไม่แล้วควายอย่างนั้น ผมผมเอามือมา
สวิงตัวเอ้ยสวยสวยสวยปล่อยไปนะ
เน็กปล่อยครับเน็กปล่อยเน็กปล่อย
ปล่อยนะ
ไม่น่า
นะครับ
การครับ
ลุ่ง
ครับการครับเตะหน้าเตะหน้ากูครับเตะ
อืมดีครับดี
อืม ดีดีจริงๆนะครับ
จริงๆครับ